สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม Foundation นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีเกี่ยวกับการสร้าง อนุสาวรีย์นะครับ หรือรูปปั้นนะครับ ซึ่ง อนุสาวรีย์หรือรูปปั้นนี้นะครับ เวลาเราสร้างนะครับ มันต้องใช้วัตถุดิบ ซึ่งวัตถุดิบที่เรา หาซื้อไม่ได้ในตามตลาดนะครับ ก็จะเป็น marble นะครับ กับ แร่ทองนะครับ ทองแท่งนะครับ เราจะใช้แร่ marble กับทองแท่งในการสร้างนะครับ ซึ่ง การสร้างก็จะต้องมี แคมป์คนงานก่อสร้างนะครับ แคมป์คนงานก่อสร้างนี้เราจะมี คนที่สร้าง แบบจำลองนะครับ รูปปั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมี path ให้เลือกนะครับ ตอนที่เราสร้าง ตอนที่เรา สร้างเวิร์กช็อปนะครับ คนงานก่อสร้างก็จะมี ที่ให้สร้าง sculptor นะครับ ซึ่ง sculptor ตัวหนึ่งนะครับ น่าจะใช้แร่ marble อยู่ สามสิบ นะครับ แล้วก็ tool อีก สิบ อันนะครับ ในการสร้าง sculptor ตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้ ถ้าเราจะสร้างได้เราต้องมีการขุดเหมืองแร่นะครับ เหมืองแร่ผมแนะนำไปแล้วนะครับใน อี พี ที่แล้วนะครับ ซึ่งถ้าใคร ยังไม่รู้วิธีสร้างนะครับ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ส่วนเหมืองแร่นะครับ ถ้าเกิดเราสำรวจนะครับ อย่างนี้ที่ที่ผมสำรวจนะครับ ก็จะมี สำรวจเจอ ผมเจอเพชรด้วยนะครับ ในการสำรวจ ปกติแล้ว เวลาเราสำรวจนะครับ เราจะเจอถ้าเกิดตรงนี้จะเป็น แร่ iron ore นะครับ iron ore อ่ะ iron ore นะครับ อ่านผิดนะครับ แต่ว่าในในระหว่างที่เราสำรวจนะครับ ก็จะเจอเพชรด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้นะครับ ส่วน ส่วนแร่ทองนะครับ เวลาเราสำรวจเสร็จ อ่ามันจะมีที่ให้เราขุดอยู่นะครับ อันนี้ ตรงนี้จะเป็นแร่ทองนะครับ เราจะได้เป็นแร่ทองนะครับ ยังไม่ได้เป็นแท่งนะครับ เราต้องเอามาทำการ ถลุงแร่ก่อนนะครับ ซึ่งจะต้องมี ที่ถลุงแร่นะครับ ให้เป็นแท่งนะครับ ก็จะมีใช้ถ่านกับ ใช้ ทองนะครับ แร่ทองเข้ามา ก็จะหลอมเป็นทองแท่งได้นะครับ ส่วนแร่ marble นี้เราสามารถที่จะ ขุดจาก หน้าผา ขุดจากเหมืองแร่นะครับ แล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นแร่ marble นะครับ แร่ marble จะเป็นสีขาวๆนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็น stone นะครับ อันนี้ stone นี้ใช้ไม่ได้นะครับ ก็เป็นหินธรรมดานะครับ อ่า โอเคครับ อี พี นี้ก็มาแนะนำวิธีการสร้างเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าสงสัยตรงไหนหรือติดอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณครับ